ครับไปหาเรื่องรถปิกอัพคันหนึ่งที่เขาต่อเติมไปหลังคาแล้วเป็นรถรับส่งนักเรียนนักเรียนเต็มรถเลยนะครับมีอยู่สองเหตุการณ์ด้วยกันทั้งจุดแรกจุดที่สองจุดแรกเนี่ยขับไปปาดก่อนไปดึงกุญแจรถเข้ามาครับหลังจากนั้นไปปาอย่างเงี้ยปากุญแจไปโดนเด็กนักเรียนบาดเจ็บและจุดที่สองครับเขาไปปาดโชเฟอร์ของรถรับส่งนักเรียนและลงไปตันหน้าดูคลิปเหตุการณ์แรกครับ
คือเตรียมปาดเลย
ใช่
เตรียมปาดเลย
รถเครื่อง เครื่อง
โอ้โหเกือบชนรถเครื่อง
โอ้โห นี่ถ้ารถเครื่องนี้มันไม่บังนะปาดแล้วแหละ
ควันดำไปเลย
ท่านผู้ชมเห็นภาพเหตุการณ์ไหมครับนะฮะเขาเบียดมาแล้วตรงฝั่งรถเครื่องที่เป็นรถปิกอัพต่อเติมหลังคาเป็นรถรับส่งนักเรียนด้านซ้ายเป็นคลองเห็นไหมฮะ เขาเบียดบี้มาแบบนี้นี่รถหกล้อนะสีเขียวเนี่ยนะ ควันดำขโมงโฉงเฉงแบบนี้เลยครับเห็นไหมครับไล่บีบแตรไล่จี้ตูดนักเรียนที่อยู่ท้ายรถนะฮะเขาก็ตกใจไหมนักเรียนเต็มรถเลยเห็นไหม
โอ้ยตายตายตาย เร็วมากขับเร็วมากด้วย
เออนะครับอย่างนี้เลยพอพ้นรัศมีของวงจรปิดนะฮะปรากฏว่ารถหกล้อนะครับปาดหน้ารถนักเรียนให้หยุดคนขับลงมาถอดกุญแจนะครับแล้วก็เขวี้ยงครับใส่นักเรียนที่นั่งอยู่ด้านหลังจนบาดเจ็บแล้วหลังจากนั้นอีกหนึ่งเหตุการณ์เขาทำแบบนี้แหละครับไปปาดหน้าคนขับรถนักเรียนแล้วก็ลงไปตันหน้าโชเฟอร์ก็ซึ่งเป็นคุณลุงด้วย จนเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นครับชาวบ้านที่เขาเห็นเห็นเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาก็เลยลงมาช่วยกันจับกุมตัวคนขับรถหกล้อแบบนี้และที่สำคัญคือเห็นบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเด็กๆทุกคนเห็นไหมเด็กตัวเล็กตัวน้อยเด็กนักเรียนเนี่ยสติแตกนะครับขวัญหนีดีฝ่อเด็กบางคนร้องไห้กระจองงอแงแบบนี้ชาวบ้านต้องเข้าไปปลอบครับดูเหตุการณ์ช่วงนี้ฮะ
ไม่มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ตังก็โดนนะไอ้ตังนั่งอยู่หลังสุดเลยอ่ะหนูก็จะโดน หนูนั่งริมเหมือนกันใช่ไหม มันขับไม่เบรกเลยอ่ะ
มันเมา
เหมือนเขาก็ ลงมาแล้วเขาก็ด่า
อืม
แล้วเขาก็บอกบุญแค่ไหนแล้วที่เด็กนักเรียนบนรถไม่ตาย
พูดเงี้ยด้วย พูดว่าบุญแค่ไหนแล้วที่เด็กนักเรียนไม่ตาย โอ้โห
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือน่าสงสารน้องๆเด็กนักเรียนเห็นไหมเนี่ยเป็นรถรถเครื่องรถปิกอัพที่เขาต่อเติมหลังคาแล้วลุงแกเนี่ยโชเฟอร์ก็คือลุงสมศักดิ์แกเนี่ยแกแกไม่ใช่เป็นรถนักเรียนประจำโรงเรียนนะคือเด็กนักเรียนที่อยู่ในรถเนี่ยมีมาจากหลากหลายโรงเรียนนะแกไปไปรับมาแล้วกำลังจะไปส่งที่บ้านแบบนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของ เมื่อวานนี้ครับ สิบสอง มกราคมที่ราชบุรีครับมีน้องเด็กนักเรียนเนี่ยบาดเจ็บสองคนแต่ว่าเป็นการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆครับเนื่องจากว่าถูกคนขับรถหกล้อเนี่ยเอาไปดึงกุญแจรถออกมาแล้วปาใส่เนี่ยไปโดนแขนและโดนหัวไหล่เป็นแผลนะครับหลังเกิดเหตุการณ์ขึ้นตำรวจทำงานค่อนข้างเร็วครับสามารถจับกุมตัวคนขับรถหกล้อได้แล้วครับชื่อว่านายจักรพันธ์อายุในวัยเบญจเพสครับ ยี่สิบห้า ปีพร้อมแฟนสาวที่นั่งมาด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ไปตรวจรถหกล้อก่อนนะครับว่ามีสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่ามียาเสพติดหรือเปล่าไม่เจอยาเสพติดครับแต่เจอน้ำท่อมหนึ่งขวดครับ
ค่ะคราวนี้เนี่ยไปคุยกับลุงคนขับรถรับส่งนักเรียนนะนี่ค่ะคุณลุงสมศักดิ์สมคำเพชรอายุหกสิบหกปี ลุงบอกแบบนี้เลยขับรถส่งนักเรียนมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว เพิ่งเคยเจอแบบนี้ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ช่วงที่เกิดเรื่องเนี่ยลุงบอกกำลังขับรถไปส่งนักเรียนกลับบ้าน เด็กๆเนี่ยนั่งมาเต็มคันรถเลยนะ เมื่อกี้เราก็เห็นภาพโอ้โหเรียกว่าเต็มคันรถเลยอ่ะ
เออ เออ
สิบกว่าคนนะคะ ระหว่างทางลุงบอกลุงเห็นมีอุบัติเหตุข้างหน้าก็เบี่ยงรถหลบ แต่จังหวะนั้นนะรถบรรทุกหกล้อคู่กรณีมาช่วงท้ายรถพอดี เด็กๆก็เลยส่งเสียงร้องแล้วก็กรี๊ดด้วยความตกใจเนี่ยนะคะ จากนั้นเนี่ยก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้รถบรรทุกหกล้อคันนี้ไม่พอใจหรือเปล่าเนี่ยจุดนี้ค่ะ ก็เลยขับตีคู่มาเลยเท่านี้ ลุงสมศักดิ์ก็เลยเออยกมือเป็นสัญญาณบอกให้รถหกล้อรู้ว่าเออเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่าลุงไม่อยากเกิดเรื่อง
เออ
เพราะว่าตัวเองอ่ะมีเด็กๆอยู่หลังรถไงคือลุงขับรถรับส่งนักเรียนก็รู้ไง
คือยกมือลักษณะแบบนี้คือในการขับรถเหมือนลักษณะขอโทษหรืออะไรอย่างนี้ด้วยเออ
อ่าขอโทษอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าไปเลยอะไรทำนองนี้อะค่ะ
เอาไปเลยไปเลย อ่า
แต่ว่าคนขับรถหกล้อไม่หยุดไงคือไม่พอใจคือบี้รถลุงมาตลอดทางเลยสุดท้ายเนี่ยลุงสมศักดิ์บอกว่ารถหกล้อเนี่ยปาดหน้ามาแล้วก็ถอดกุญแจรถแล้วถามเลยจะเอายังไง
อืม
แล้วก็ปากุญแจเข้ามาในรถซึ่งกุญแจอย่างที่คุณจูนเล่าก็คือมาโดนเด็กนักเรียนในรถจนได้รับบาดเจ็บอะค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยลุงสมศักดิ์บอกว่าลุงพยายามขับรถหนีนะคือไม่อยากปะทะเพราะว่าในรถอะ เรื่องสำคัญเรื่องของเรื่องคือมีเด็ก มีเด็กตั้งสิบกว่าคนตอนนั้นเนี่ยลุงบอกลุงได้ยินเด็กตะโกนจากข้างหลังด้วยบอกลุงมันยังขับไล่ตามมาอยู่ลุงตอนนั้นเนี่ยในใจลุงสมศักดิ์บอกโอ้โหห่วงเด็กมากค่ะพยายามจะขับขวางเพื่อไม่ให้แซงเพราะเป็นทางแคบแล้วก็ติดคลองชลประทานคือลุงน่ะกลัวจะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็รถเนี่ยอาจจะตกลงไปในคลองชลประทานไงคะอาไปฟังลุงสมศักดิ์เล่าหน่อยค่ะ
เราก็ออก มันก็ก็จะแซงเลยแบบทำทางก็เหยียบควันดำมาเลยอ่ะ เราก็ไม่ให้แซงถ้าแซงเขาตบผมครับ
อ๋อเด็กก็
นะเขารถใหญ่อ่ะ
อ่า
ผมไม่ให้แซงผมวิ่งไม่ให้แซงก็มาเนี่ย ก็มาจอดเนี่ยเขาก็ปาดเข้านู่นอีกทีเนี่ยไปจอดมา
คือเด็กคือเด็กก็ยังอยู่ในรถ
ยังอยู่ในรถจะลงคนแรกยังไม่ได้ลงแล้วเขาก็ปาดนั่นแล้วก็ลงมาต่อยผม
อาการเขาเหมือนคนเมาคนอะไรไหม
ผมไม่ทราบจะกินน้ำกระท่อมอย่างเดียว
เห็นว่าเด็กร้องกันระงม
ตกใจครับ
แล้วแล้วมีเด็กได้รับบาดเจ็บมาไหมฮะ
ก็มีที่ว่าโดนกุญแจเฟี้ยงกุญแจรถเนี่ยเนี่ย อย่างเงี้ยของเฟี้ยงเต็มที่เจ็บไหมครับ ขนาดใส่เสื้อแขนยาวยังแดงเลย
เออนี่ถ้าโดนหัวเนี่ยหัวแตกได้นะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ลุงแกอธิบายแล้วมีน้องคนหนึ่งที่อยู่ท้ายรถเขาก็ชี้ให้ดูนะครับเหมือนท้ายรถรถเครื่องรถปิกอัพของลุงสมศักดิ์แกเหมือนจะมีรอยเฉี่ยวชนรอยบุบด้วยที่ที่กันชนด้านหลังที่เป็นสแตนเลสเนี่ยตรงเนี้ยแถวๆตรงเนี้ยด้านล่างนี่กล้องอาจจะยังไม่เห็นนะฮะท่านผู้ชมดูดีด้านขวาด้านล่างมันจะมีรอยบุบ
อืม อ๋อนี่ใช่ไหม
นั่นๆมีรอยครูดเห็นไหมฮะแล้วมีรอยบุบข้างล่างเห็นไหมอ่านี่นี่นี่
อ่าที่น้องเขาชี้ให้ดู
นี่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 เหมือนโดนขับขับมาชนด้านหลังด้วยซึ่งเด็กนักเรียนเต็มรถเลยเมปุ้ย
ใช่
เขาก็ตกใจถูกไหมครับวันนี้ลุงสมศักดิ์เล่าต่อครับบอกว่าไอ้ตอนนั้นนะผมก็โดนต่อยแล้วก็เจ็บละแต่ก็เป็นห่วงเด็กนักเรียนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็พยายามขับรถปิกอัพรถเครื่องเนี่ยนะไปย่านชุมชนหลังจากนั้นชาวบ้านก็ช่วยล็อกตัวไว้ได้ หลังเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับแน่นอนครับพ่อแม่ผู้ปกครองเห็นคลิปแล้วเขาทนไม่ได้นะครับเขาเอาคลิปนะแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองราชบุรีและยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ปล่อยผ่านแน่เอาเรื่องให้ถึงที่สุดแต่ล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมเห็นบอกว่าผู้ปกครองพอทราบข่าวนะครับว่าคนขับรถหกล้อนะครับได้รับการประกันตัวออกไปเนี่ยพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ปกครองเขาไม่พอใจเขามองว่าเอ๊ะโชเฟอร์รถหกล้อเนี่ยสติแตกคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อันนี้ถือว่าเป็นภัยต่อสังคมเป็นภัยต่อชุมชนด้วยไม่ห่วงถึงความปลอดภัยของคนใช้รถใช้ถนนและเด็กเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนเขาก็เห็นด้วยเพราะเด็กนักเรียนนั่งอยู่เต็มรถแบบนี้เพราะฉะนั้นเขาเลยอยากให้ตำรวจในพื้นที่ชี้แจงเรื่องนี้ด้วยครับวันนี้เองเนี่ยด้านตำรวจออกมาบอกนะครับว่าหลังเกิดเหตุการณ์ขึ้นน่ะคุมตัวคนขับรถหกล้อเนี่ยไปตรวจก่อนว่าเมาหรือเปล่าและมีสารเสพติดในร่างกายไหมฉี่ม่วงหรือเปล่าเมาไม่เมาฉี่ไม่ม่วงรอดพ้นไปครับแต่ว่าโดนหนึ่งข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายนะครับส่วนเรื่องขับรถประมาทเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานว่าใครเป็นต้นเรื่องไปตรวจสอบวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆก่อนและท่านก็ยืนยันนะครับทางตำรวจบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายตำรวจไม่เข้าข้างคนผิดนะครับและเรื่องนี้เราขอฝากไว้ด้วยครับที่สภ.เมืองราชบุรีครับ
โอ้แต่จริงๆเห็นเด็กๆนั่งอยู่หลังรถเต็มขนาดนั้นก็ไม่น่าจะไปหาเรื่องเขาเนาะคนขับรถบรรทุกอ่ะโอ้
ใช่ไหม อืม
ค่ะ น้องๆหนูๆขวัญเอ้ยขวัญมา
อืม
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด